นี้นะครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน ในรัฐยะไข่นะครับ ซึ่งตรงนี้
นะครับ ในประเทศเมียนมา นาคมที่ผ่านมา มีผู้ติดเชื้อที่เมืองชิตเวสายพันธุ์ใหม่ นะมีการมีมีแสดงโดยเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ของทหารเพื่อ พร้อมทั้งได้ จัดกำลังพลประจำช่องทางท่าข้ามกับกำลังชุดรักษาความปลอดภัย
การชี้แจงตามสภาพนะครับ การสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับผ่านพรมแดนระหว่างประเทศมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทำให้มีความพยายามดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับได้จัดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามช่องทางธรรมชาติแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายนะครับ โดยในพื้นที่อำเภอแม่จันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดของกองบังคับการควบคุมพื้นที่พิเศษรอยต่อของอำเภอแม่แม่ฟ้าหลวงและแม่สายอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการนะครับในส่วนที่ในการดำเนินการในการจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ ในห่วงตั้งแต่วันจำนวนหนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดคน
กรองโควิดสองครั้งตามมาตรฐานการคัดกรองโรคนะครับ ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็
การและให้มีการ ประชาสัมพันธ์อย่างกว้างขวางเนี่ยนะครับ อยากจะประสานใน
กำหนดให้รถที่ขนสินค้าผ่านจังหวัดเนี่ยให้ ไม่ให้นอนที่
หมายนี้นะครับ ที่ผ่านมาเราก็ทราบว่ามีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับไปรับ
คือสถานการณ์ในภาพในช่วงนี้นะครับของประเทศเมียนมาโดยเฉพาะที่รัฐยะไข่เนี่ยมีการมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งประเทศเมียนมาเองก็ให้ความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสั่งปิดโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นั่นหมายถึงว่าทางพม่าเองเมื่อทางเมียนมาให้ความสำคัญเนี่ยเราในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะมีชายแดนติดต่อกันเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ วันนี้เป็นที่มาของการเชิญหน่วยความมั่นคงทางด้านชายแดนนะครับ ทางด้านของสาธารณสุข ทางด้านของงานปกครองนะครับ มาประชุมร่วมกันเพื่อยกระดับมาตรการให้มีความเข้มข้นขึ้นครับ